Happy Day วันนี้มีหนุ่มน้อยขับรถให้นั่งแล้ว สบายจังเลยค่ะ ก่อนอื่นวันนี้ก็ต้องไปซักผ้ากันก่อนเลยนะคะ เหมากันไปเลยค่ะ จุกๆ สี่เครื่องเลยทีเดียว เพราะว่าเอาน้องหมีตัวโตสองตัวมาอาบน้ำให้ตัวหอมด้วยนะคะ สองตัวก็สองถังกันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับตึกกันค่ะ มื้อเช้าเร่งรีบของคุณแม่ 40 บวกนะคะ ด้วยเวลเมดโปรตีนพืช 100% สะดวกชงง่าย รสชาติอร่อย อยู่ท้องอิ่มนาน ได้แคลเซียมสูงถึง 1,000 มิลลิกรัม จากสาหร่ายทะเลด้วยนะคะ ทานเพื่อสุขภาพที่ดีและเหมาะกับสายปั้นหุ่นด้วยนะคะ ทำงานเพลินได้เวลามื้อเที่ยง วันนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ มีลูกชิ้น ไข่หนึ่งฟอง หมูเด้ง ผักนิดหน่อยค่ะ แต่เคล็ดลับหุ่นแซ่บของคุณแม่อยู่ที่ก่อนทานอาหาร 15 นาที จะทานเม็ดคุมหิวหนึ่งแคปนะคะ เพื่อช่วยในการบล็อกไขมัน แป้ง น้ำตาล ทานข้าวได้อร่อยเหมือนเดิม แต่เราจะอิ่มไวขึ้นนั่นเองค่ะ ทำให้มีพื้นที่สำหรับอาหารที่มีประโยชน์นะคะ พอบ่ายๆ ตาก็จะปรือๆ ค่ะ ชงเนสเพรสโซ่หนึ่งกล่อง มีสองรสชาติ แอลมอนด์มิลค์กับโอ๊ตมิลค์ 10 ซอง 290 บาทนะคะ มีสองรสชาติค่ะ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ลดความอยากอาหารได้ดีมากค่ะ ที่สำคัญรสชาติหอมละมุนสุดๆ เลยนะคะ แบบนี้ต้องจัดแล้วนะคะ เปลี่ยนกาแฟแก้วโปรดเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะ